สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาส เข้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระพรยามเช้านะครับ พี่น้องครับ เช้าวันนี้ผม จะพาพี่น้องดูในพระธรรม สดุดี128ด้วยกันนะครับ
ทุกคนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุข คือผู้ที่เดินในพระมรรคาของพระองค์ ท่านจะได้กินผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านจะเป็นสุขและท่านจะเจริญ ภรรยาของท่านจะเป็นอย่างเถาองุ่นลูกดกอยู่ภายในบ้านของท่าน เด็กๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกรอบโต๊ะของท่าน ดังนี้แหละ คนที่ยำเกรงพระยาเวห์จะได้รับพระพร ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านจากซีโยน ขอให้ท่านเห็นความเจริญของเยรูซาเล็ม ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่าน ขอให้ท่านได้เห็นลูกหลานของท่าน ขอให้สันติภาพมีอยู่ในอิสราเอล
จากพระธรรมสดุดีที่เราได้อ่านไป นะครับ เช้าวันนี้ผม จะแบ่งปันกับพี่น้องในหัวเรื่อง พระพรของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ พี่น้องครับในพระธรรมสดุดีบทนี้บริบทของพระธรรมนี้คือเป็นบทเพลง ที่ใช้แห่ขึ้นนะครับแล้วก็ผู้เขียนพระธรรมนี้ก็ คิดถึงแล้วก็ยินดีที่เขาได้มีโอกาสทบทวนพระพรของพระเจ้าถ้าเราดูในบทที่128เนี่ย ผู้เขียนก็พูดถึงพระพรสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ประทานให้กับเขานะครับ แล้วก็ได้ผู้เขียน เองก็ได้ระบุพระพรของพระเจ้าที่ได้กระทำให้นะครับแล้วก็สิ่งที่ชนชาติอิสราเอลได้รับนะครับ เพราะฉะนั้นในพระธรรมบทนี้นะครับอย่างที่ เราได้ดูนะครับก็พูดถึงความเจริญนะครับหรือความสุขที่ผู้ที่อยู่ในพระเจ้าแล้วก็ สิ่งที่พระเจ้าให้กับคนของพระองค์นะครับ แล้วก็ ผู้เขียนนี้ก็นะครับมีใจปรารถนาหรือว่ามีความปรารถนาที่อยากจะให้พระเจ้า ทรงอวยพระพรมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราดูในข้อที่3ถึงข้อ4เนี่ยผู้เขียนได้กล่าวถึงการเกิดผลซึ่งหมายถึงบุตรทั้งหลายที่เกิดจาก ภรรยานะครับโดยใช้ตัวอย่างเปรียบเทียบ นะครับโดยใช้ เถาองุ่นนะครับ ที่ออกผลดกนะครับ หรือว่าหน่อของมะกอกเทศนะครับที่ซึ่งหมายถึงการเติบโตรุ่งเรืองและการเกิดผลนั่นเองนะครับพี่น้องครับ ในช่วงเทศกาลของชนชาติยิวเนี่ย ในสมัยก่อนนะครับก็มีโอกาสที่ เป็นโอกาสที่รวบรวมญาติพี่น้องเหมือนกับ คนไทยที่มีโอกาสรวมญาตินะครับอย่างเช่นช่วงเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ชนชาติอิสราเอลก็ เมื่อถึงเวลาเทศกาลของชนชาติยิวเนี่ยก็มีโอกาสที่รวบรวมพี่น้องแล้วก็ที่จะมีโอกาสแบ่งปันแล้วก็คิดถึงพระพรของพระเจ้านะครับซึ่งผู้เขียนนี้ก็เป็น เปรียบภาพให้เห็นว่า ได้ยกภาพของครอบครัวนะครับให้เราเห็นนะครับแล้วก็ในข้อที่6ข้อ5ถึง6เนี่ยผู้เขียนก็อย่างที่เราได้บอกนะครับผู้เขียนก็ได้ ขอพระเจ้านะครับหรือว่าขอพระยาเวห์เนี่ย ประทานพร นะครับ มากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตหรือว่าในอนาคตนะครับเขาก็เลยอธิษฐานทูลขอพระเจ้านะครับในการที่พระเจ้าจะอวยพรในทั้งชนชาติ อิสราเอลรวมถึง กรุงเยรูซาเล็มนะครับแล้วก็คนของพระเจ้าจะได้อะไรครับจะมีสันติสุขหรือว่าจะมีสันติภาพ ของพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับอย่างไรก็ตามอย่างที่เราได้เห็นนะครับว่า ความสุขเนี่ย เป็นสิ่งที่คนเราทุกคนมีความปรารถนานะครับที่อยากจะได้รับแล้วก็อยากจะมีนะครับ ไม่ว่าจะคนที่เชื่อหรือว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ตามนะครับทุกคนมีความปรารถนาที่อยากจะ มีความสุขแล้วก็อยากมีความเจริญในด้านการงานอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเราได้เห็นแล้วว่า คนที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ เราได้เห็นแล้วว่าคุณลักษณะหรือว่า ชีวิตของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าเขามีชีวิตยังไงนะครับเขาก็เลยอะไรครับไม่ว่าเขาดำเนินชีวิตยังไงก็ตามการงานอาชีพของเขานะครับเขาก็อะไรครับ ยำเกรงพระเจ้าเพื่อที่จะ มีชีวิตที่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ไม่ว่าอะไรครับ ครอบครัวใช่ไหมครับเราก็อยากจะเห็นครอบครัวเนี่ยมีความสุขเราก็อยากจะเห็นอะไรครับ มีความเจริญนะครับ ในหน้าที่ของเรานะครับพี่น้องครับถ้าเราดูในหรือว่าสังเกต คำว่าเกิดผลจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย นะครับพี่น้องครับการ เกิดผลนะครับ การที่เราได้รับจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราอะไรครับ นั่งอยู่เฉยๆหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนเหล่านี้นี่คืออะไรครับ คือ ไม่มีความ ประสบความสำเร็จนะครับหากเราไม่ได้ลงมือทำหรือว่าหากเรา ไม่มีอะไรครับไม่ลงแรงเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เราจะเกิดผลจากน้ำพักน้ำแรงคืออะไรครับเราต้องลงมือทำเราก็ต้องลงแรงแล้วก็มีความขยันในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าน้ำพักน้ำแรงเนี่ยยังมีหมายถึงอะไรครับ ทำงานหนักด้วยนะครับทำงานอย่างหนักนะครับ อย่างในสุภาษิตบทที่24ข้อ 33 ถึง 34 ก็ได้เห็นถึงว่า พระวจนะของพระเจ้าก็ไม่อยากจะให้อะไรครับเอาแบบอย่างของคนเหล่านี้อย่างเช่นในพระธรรมนี้ได้กล่าวว่าหลับนิดเคลิ้มหน่อยกอดมือสักพักหน่อย แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างขโมยและความขัดสนอย่างคนถืออาวุธ นะครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีความเจริญหรือว่ามีความประสบความสำเร็จเนี่ย เรานั่งอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ใน พระธรรม2 เทสะโลนิกานะครับบทที่3ข้อ10ถึงข้อ13นะครับ ก็บอกอาจารย์เปาโลก็บอกแล้วก็เตือนนะครับว่าถ้าใครไม่ยอมทำงานก็อย่าให้เขากินก็แสดงว่าคนขี้เกียจคือเขาก็ ไม่มีอาหารหรือว่าไม่มี สิ่งของที่ดำรงชีวิตแล้วก็เราก็ไม่ควรจะสนับสนุนคนเกียจคร้านหรือว่าคนที่ไม่ยอมทำงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับหากเราในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราทำงานหนัก โดยพึ่งกำลังไม่ได้ พึ่งกำลังตัวเองไม่ได้นะครับเราต้องพึ่งพระเจ้าเราต้องพึ่ง กำลังที่มาจากพระเจ้าอย่างที่ใน พระธรรมสดุดี127ข้อ2บอกว่า ถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยนะครับ หากเราทำด้วยสติปัญญาหรือว่าทำ ด้วยพึ่งตัวเองเนี่ยเราก็เหนื่อยเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้นะครับเราต้องพึ่งพระเจ้าเพื่อที่เราจะ แล้วก็ฟังพระวจนะฟังน้ำพระทัยของพระองค์นะครับพี่น้องครับวันนี้หากเราไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าเท่าที่ควรนะครับให้เราเรียนรู้แล้วก็ให้เรา ดำเนินชีวิต ตามที่พระเจ้า ได้รับเกียรตินะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้หากเราแสวงหาสิ่งใดที่จะมาตอบสนอง ให้ตัวเองมีความสุขหรือว่าอยากให้ตัวเองมีความเจริญ รุ่งเรืองในด้านการอาชีพหรือว่าครอบครัวเนี่ย พี่น้องครับหากเราไม่มีพระเจ้าหากเราไม่พึ่งพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นก็เหนื่อยเปล่าแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ บางทีสิ่งของบางอย่างอาจจะไม่ได้ เป็นผลให้เรามีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เราพึ่งพระเจ้าเมื่อเรามีพระเจ้าเนี่ย เราก็อะไรครับเราก็จะมีสันติสุขที่แท้จริง เพราะฉะนั้นบทเรียนในเช้าวันนี้พี่น้องครับ พระพรของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ สิ่งหนึ่งคือหาก เราจะได้อยากจะรับพระพรของพระเจ้าหนึ่งคือเราต้องเชื่อฟังพระเจ้านะครับสองคือเราต้องพึ่งพระเจ้า 3คืออะไรครับเราต้องดำเนินชีวิตในวิถีทางของพระองค์ นะครับ ให้เรามีความให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านครอบครัวด้านการงานอาชีพของเราให้พระเจ้า เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งนะครับแล้วก็เราเองไม่ว่าเราจะทำงานอาชีพใดนะครับประกอบอาชีพใดก็ตามขอให้เรามีความยำเกรงพระเจ้านะครับและเมื่อเรามีความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยพระพรของพระเจ้าก็จะไม่ ขาดหรือว่าเราก็จะไม่พลาดจากพระพรของพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลของผู้ที่ ยำเกรงพระเจ้าแล้วก็เหตุผลของผู้ที่จะได้รับพระพรของพระเจ้านั่นคือมีชีวิตที่ยำเกรง พระเจ้าและเชื่อฟังนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตในวิถีทางของพระเจ้าแล้วก็เราก็จะได้เห็นพระพรของพระเจ้าอย่างมากมายในชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันครับพี่น้องครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ย้ำเตือน ข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ และมีชีวิตที่ เชื่อฟังพระองค์และดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร ที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิต ขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์มากยิ่งขึ้นข้าพระองค์จึงอธิษฐานและฝากมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพี่น้องจะไม่พลาด ข่าวสารจากคริสตจักรขอพระเจ้าอวยพรครับ